สวัสดีครับพี่ แอล แอล เปล่า
ไม่เล่นหรอก
โหอะไรอ่ะ
ไม่ตึงไม่ตึง
โอ้โหไม่ตึงตึงก็เอาอีก เดี๋ยวต้องไปปรับกราฟิกอะไรพวกนี้กัน มันไม่ชินเนี่ยพี่บ่าว ปรับกราฟิกแป๊บ
อ่าเรียบร้อย
เดี๋ยว เล่นแบบ สามสิบ เอฟ พี เอส เพื่อ ประสบการณ์ที่ดี และนี่ก็คือกิลของพวกเราเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างแม่งอะไม่ได้สนใจเรื่องกิลเท่าไหร่ นี่เราจะมาเล่นเกมนี้แบบคนเล่นไม่เป็นกันนะจ๊ะ เฮ้ย ขอให้ได้เลนกลาง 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 แล้วทำไมยังไม่กดสักทีวะเนี่ย เฮ้ย กูได้ป่าเฉยเลย อะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย ไม่ได้เล่นไอริเลยกู ถามว่าเล่นเป็นไหม ไม่ แจกอย่างเดียว การแจกคือจิตวิญญาณของนักรบ ผมชื่อมาสเตอร์ยี วันนี้เราจะพาพวกนายมาแจกกัน แล้วฉันจะพาพวกนายแพ้เอง อ่าฮะ กูเล่นตัวเหี้ยนี่ไม่เป็นด้วยเนี่ย ก็เคยเล่นใน พี ซี มาก่อนก็น่าจะพอรู้คร่าวๆอะนะ เวลแปดก็เลิกวิ่งกันเวลแปดเลย แล้วมึงเพิ่งรู้เหรอว่ามึงต้องบวกเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปแพ้จังหวะไปมึงไม่เอาเฮ้ย อืมกูได้สักตัวหนึ่งก็ดีวะ อืมไถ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 ตาย กระเด็น What the fuck is that thing? Wow. What are you doing, man? ป้อมมันแตกเพราะมึงไถเนี่ยอ้าย
เพราะพี่
เฮ้ยผมได้เล่นกลางนะ อืม
เองได้เลนกลางยัง
ใช่พี่ผมอยากเล่นเลนกลางมานานแล้วเนี่ย
ก็พี่ป่าเลยไง
จัดไปดิพี่ ไอริอืมฉันรักเธอนะนางอดี พี่ทำไมพี่กราบเนี่ยวะพี่
ยังมีบูทีมป่ะ นี่ก็ใช้ไปเลยมัน
อ๋อ เฮ้ย
มันจะคูณตังคูณ อี เอ็กซ์ พี
ได้ดิพี่ เดี๋ยวผมแจก
คูณ อี เอ็กซ์ พี ตัวด้วย
ได้พี่ เดี๋ยวผมแจกยับเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งแจกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายเกมเดี๋ยวแก๊งให้ยับยับเลย
ได้ดิพี่ งานแก๊งคืองานถนัด งานแจกก็เช่นกัน เฮ้ย แพนจอนมาแล้ว จัดเลยพี่ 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 จัดยาวๆพี่ชาย จัดยาวๆดิพี่ จัดยาวๆ ยิง ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว
เอ้ยไม่ตาย
โอ้ย มันเปรี้ยวเฉย
โอ้ยเอ้ย หอกนรกไอ้เหี้ย
เวลห้าแล้วยังไง ข้าไม่อาจสนใจ อืม แตกไปดิ ดอก
ตายป่าไม่เลย
อืม รู้ดีนะอีดอกทอง โดนไม่มีผมโดนผมโดน จะเป็นกระต่ายแล้วจะรอดเหรอฮะคิดว่าเป็นกระต่ายแล้วจะรอดเหรอฮะคิดว่าเป็นกระต่ายแล้วจะรอดเหรอ อ้าวเหี้ยมึงไม่ได้เอ้ยโอ้แอดอีกตัวมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่กูหิวมึงมากกูต้องการมึง อืม โอ้โหรู้สึกอิ่มอิ่มเอมสำราญใจมากเฮ้ยมีคนมาแจมอ่ะ มีคนมาแจมอ่ะเฮ้ยมีคนมาว่ะเฮ้ย มีคนมาว่ะเฮ้ย มีคนมาว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย เอามึงไม่ได้
กำลังไป โอ้โห รีเฟกกันเร็วเหลือเกินนะพ่อคุณ รีเฟกกันเร็วเกินนะพ่อคุณ
อ้าว
อ้าว
ลาด
ขอโทษ
Playtime's over.
อ้าวผมโดนซ้อนให้ตายเถอะ ตายเถอะซาร่ากูบิ๊กไนท์ไปทีหนึ่งแตกไปดิแตกไปดิ
ไปแล้วเพื่อน
อือ สวยพี่สวยพี่ สวยพี่ กลับบ้านแล้ว
ผมมีฟาร์มลาดแน่เลย มีลาดพี่พี่พาเอง
ได้พี่เจ้าเจ้ากัน
ไม่เล่น
โอ้ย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 มีคนมามีคนมา มีคนมาเล่นกับเพื่อนเรา เราเหรอนายว่าจะเล่นกับเราเหรอ หืม
อ้าว
อืมสวยดิ เฮ้ย มึงหายไปไหนวะฮะ ฮะกลับมาห้าวใหม่ดิ
ไม่ไม่
กลับมาห้าวใหม่ดิ เฮ้ยกลับมาห้าวใหม่ดิ พี่น้อง
ตาย
เฮียไม่ตายเฉยห้าวใหม่ดิ ฮะกลับมาห้าวใหม่ดิพี่ อืมกลับมาห้าวใหม่ดิ เฮ้ย เต็มสูบแล้วตอนเนี้ย อืมอืมมึงห้าวเหรอเฮ้ยกูเอาอีกนะ มึงห้าวเหรอไอ้สัส เพิ่มโอกาสชนะแป๊บ เฮ้ยพี่เทียบวกว่ะ
รอเฮียอะไรกูโดนจับ
กำลังไปกำลังไป อุ้ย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 อืมมันอยู่กันเยอะไป เพื่อนหายหมด มันอยู่กันเยอะไปอ่ะพี่บ่าวผมรับไม่ได้
แตกคน
ลีเลียจัดเลยลีเลียอุ้ยอันตีสวยดิอันตีสวยดิแพนทิออนเข้าไปเอาไงครับสปาร์ตาเรียบร้อยครับผมอือหืออือวิ่งหนีเป็นหมาเลยไอ้เหี้ยอืออ้าวแพนทิออนกูอ้าวแพนทิออนยังอยู่อ้าวอ้าวนึกว่าแพนทิออนเข้า
รู้ว่าไม่ได้ ไอ้พี่เลยไม่เข้า
เอ้านึกว่าเข้าเมื่อกี้
อ้าวโอ้โห
โอ
ป่าโหดอย่างนี้ยอมแพ้ไปเถอะ
้ อืมขอยอมแพ้ว่ะ พวกนั้นมันโหดจริงๆแท็กมือทีตอนนี้
บอกแล้วอาวีอะกูยอมแต่เอลอะมาเถอะ โอ้ยเฮียแจ็คมึงได้เลนไหนอะ
เลนกลางครับพี่
สู้คาตาลีน่าให้ไหวนะ
อารีนาอีกแล้วเหรอ โซนคีบไอ้สัตว์ โซนคีบเหรอฮะ กูไม่ให้หรอกคีบอ่ะ
ทำคลิปไว้ กักกักคลิปอะไม่ให้มันเข้าไอ้นี่
เอ้าแจ็คมา อะไรแจ็คมึงอะฮะ
ถอยถอยถอย อืมแจ็ค
กูเห็นนะ มาแล้วกูยิงไกลแล้วไอ้สัตว์กูจะยิงไกลใส่มึงแม่ย้อย สวย กำลังไปกำลังไป กำลังไปช่วยแล้วเพื่อน
มาแล้ว
เอ้ยสวยพี่
ฮีโร่ฮีโร่
สวยพี่สวยพี่ ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน มึงคิดว่ามึงจะหลบรอดเหรอฮะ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  อะไรคาตาลีน่าฮะมึงอะ
ไอ้เหี้ย
อะไรแจ็คอะไร
ไป
คาตาลีน่ามา
ไม่ได้
อืมสวย โอ้ยกูไถป้อมเลยเนี่ย โอ้ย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 ใครมาเอ่ย
นั่นไงโง่ อ้าว
มีมีคนมา
ไอ้นี่
ไหวไหมเพื่อน ไหวไหมเพื่อน ถอยถอยถอยอย่าบวกเฮ้ยอย่าบวก ไอ้กูไม่ช่วยมึงแล้วนะ ถอยแล้วนะ
ปวดป่า
โอ้ยากไอ้หนุ่ม
ได้พี่เดี๋ยวไปช่วย
จะล้วงกูเลยเหรอ
อะไรมึงอะ
อะไร
อะไรอะไร โดนลุมทืบดิโดนลุมทืบดิโดนลุมทืบดิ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 
มัน
ลุมทืบดิ อ้าวอ้าวคาตาลีน่ามึงรับกรรมแทนก็ได้อะ
ไม่ตายวะ ไม่มีใครกดไอ้นี่
ไม่มี skill ว้าไปดิพี่
ไม่ ไม่มีไอ้นี่ไงไม่มี
เออหูยแรงว่ะ
โอ้เป็นไง ชอบออกมา
สวยสวยสวย ulti มาแล้ว กูอยู่กลางวงล้อมแล้วเพื่อน
เฮ้ยคน
อุ้ย อุ้ย ทีโม่มึงโดนลุมถึงแล้วไอ้สัส อย่างน้อยก็ได้กลางอะพี่ผมว่าเด็กเฟสเด็กเวน เย่ได้คิวบ้าง ไม่อยาก
ในล่าง
อุ้ยล่างล่างเต็มเลย ล่างเต็มเลย ล่างอยู่กันเต็มเลย
อืม เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรอะทีโมอะไรอะไอคาตาลีน่าขึ้นขึ้นกลางว่ะ โอ้โห ชอบเหรอฮะชอบเหรอแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดไอ้สัตว์ อืมผมจะแตกแล้วเนี่ยอืมเซ็ต เซ็ตกู โอ้ยโอ้ยโดนแจ็ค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 ช่วยกูก่อน
เฮ้ยร่างสอง
ถ้าล่างสองแล้วได้กลางนี่ก็ถือว่า ไม่แย่นะ อืมขอหน่อยละกัน อ้าวมาดิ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  มาดิ ไอ้เหี้ยยิงกันบ้าเลย
ลงนะ
ได้เลยจ้าอุ้ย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 
เฮ้ยไม่มีว่ะ
ใช่พี่ มันเห็นแน่ผมถอยก่อน สปอร์ตเอาเออสวย อือหือ หัวป้อมเลยงานเนี้ย
ถ้าจะได้มาก่อนแล้วเราอ่ะ
เราพี่เรา อืมกูเอาป้อมเลยงานนี้
ดันไปเลยดันไปเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็น กลับบ้านแป๊บ
ไม่ไฟสามไหม
น่าดันเลยก็ได้
Only the
อืม เอาชนะเฉย ทีโมมา อือ
โอ้ skill ไฟแล้วน่ะเมื่อกี้ถ้าจบลงไม่ได้พี่ก็ตีอ่ะ
มันเลยอ่ะ
อ้าวเหี้ยจะตี
ไอ้เหี้ยไถมันเลยพี่ไถมันจัด
เอ้ามันไม่ได้อยู่ silver ถ้าอยู่ silver พี่กะไอ้นี่อยู่ พาลง rank อยู่
นั่นสิพี่